วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอันนี้กันเป็น Mushroom Carbonara Mac นะคะ เราเจอที่ Villa Market นะคะ 59 บาท มาดูกันว่ามันจะอร่อยไหม ขออภัยในความหัวเปียกเพราะว่าเพิ่งไปวิ่งมานะคะ โอเค เขาบอกว่า ให้เปิดก่อน เป็นตัว powder นะคะ ส้อม เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้ใส่น้ำร้อนลงไป โอเค ไม่มีนะคะ ต้องต้มก่อน <laughs> เดี๋ยวมา กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับน้ำร้อนของเรา ใส่ลงไป ที่รอเส้นสุกนะคะ ก็อยากจะมาคุยเรื่องสียางนิดนึง มีคนไข้คนหนึ่งก็คือเขาโปรดปรานสีใสมาก คือแบบว่าใส่สีใสทุกครั้งที่มาปรับเครื่องมือนะคะ ซึ่งเราก็แบบ ก็แบบหายากนิดนึงเนอะ เพราะว่าสีใสอะใส่ไปแป๊บนึงอะเวลาคนไข้กินอะไรอะมันก็ติดสีแล้ว จนล่าสุดเราก็ถามเขาว่าคนไข้ไม่เปลี่ยนสีบ้างหรอคะอะไรเงี้ยคือด้วยความหวังดีของเราแล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบอุตส่าห์จัดทันทีแล้วอยากให้แบบเลือกสีเยอะๆอะไรเงี้ยเนอะ คนไข้ก็บอกว่าไม่เขาแบบว่าชอบสีใสมาก แล้วเขาอะรู้เทคนิคการดูแลแล้ว เราก็เลยแบบโอเคงั้นหมอขอทราบเทคนิคจะได้แบบว่าไปบอกคนไข้คนอื่นๆต่อนะ คนไข้เขาก็บอกว่าก็คือกินแกงเสร็จให้กินน้ำเปล่าตามทันที แค่นั้น แล้วเดือนนั้นก็คือเดือนที่มาปรับล่าสุดเนี่ยก็คือไม่สีก็ไม่ได้เปลี่ยนนะก็คือใสอยู่อะคืออาจจะไม่ได้ใสกิ้ง 100% แต่ว่า ก็ยังดูออกว่าเป็นสีใสอะมันไม่ได้ติดเป็นสีเหลืองคือเขาก็ให้ทริคก็แบบกินน้ำเปล่าตามเยอะๆหรือบ้วนน้ำตามเยอะๆอันนี้ก็ไปลองกันได้นะเพราะว่าส่วนตัวหมอเองก็ไม่เคยใส่สีใสนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจากประสบการณ์จริงของคนไข้ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากมาแชร์ก็คือ บางคนชอบใส่สียางสองสีสลับกันใช่ไหม ทีนี้หมอมีเทคนิคมาก็คือถ้าเราจะใส่สองสีสลับอะแนะนำให้เป็นสองสีที่มันต่างกันอย่างเช่น แดงเข้ม ชมพูอ่อน คือแบบว่าให้มันต่างกัน คือบางคนอ่ะจะเลือกแบบว่าฟ้ากับน้ำเงินแต่ว่าเป็นน้ำเงินที่แบบไม่ได้เป็นน้ำเงินเข้มสุดอะไรเงี้ยมันอาจจะมองไม่เห็นเนอะแนะนำให้เลือกสีที่แบบ เป็นคู่ตรงข้ามกันอ่ะหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำเงินเหลืองน้ำเงินเขียวอะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดเนอะ ซึ่งสวยนะไม่ใช่ไม่สวยก็สวยเลยแหละแต่ถ้าสีใกล้กันอ่ะมันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ก็แล้วแต่ความชอบแหละอันนี้คือแบบแบ่งปันทริคนะ ได้ยัง น่าจะได้แล้วนะ นี่ ว้าว ต้องเทน้ำออกไหมอ่ะ ไม่ต้องนะ หอมหอม นี่ ขออีกคำไม่ค่อยแน่ใจ มันอร่อยนะ แต่ว่า เหมือนมันยังไม่สุดอะ รู้ละ เป็นชีสนะคะ เดี๋ยวลองใส่ชีสลงไป เดี๋ยวเอาไปเวฟก่อน กลับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือไปใส่ชีสแล้วก็ไปเวฟมา นี่แหละ มันขาดชีส เหมือนมันขาดแบบขาดความเค็มอะ ใครซื้ออันนี้มาลองดู อย่าลืมใส่ชีสนะ ไม่งั้นมันจะแบบ มันจะจืดไปหน่อยอะ นี่ พอละ